วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันหยุดก็ไม่ได้ไปประชุมสภา ก็มาทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อใช้ในการตัดต่อมาลงใน YouTube ของช่อง Sukarno Channel ครับ วันนี้อยู่ที่บ้านช่วงนี้สภาก็ปิดในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ใช้เวลาในการพัฒนาบ้านนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้จะทำอะไรครับ ผู้แทนอย่างผมก็ทำได้ครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าพวกเราจะทำอะไรกันนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเก็บคลิปวิดีโอที่เป็นมุมที่บ้านพักในตัวเมืองยะลานะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิด ก็ถ่ายวิดีโอไว้ตัดต่อนะครับ เพื่อลงช่อง YouTube สวนบ้านหลังนี้ก็จัดเองนะครับ
Kerana rakyat sokong, Rakyat boleh berjaya.
ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับบริเวณบ้าน ก็ขอเก็บภาพมุมบ้านนะครับ เพื่อมาทำคลิปวิดีโอ ไว้ลงในช่อง YouTube นะครับ ผมมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับ ท่านสามารถติดตามช่อง YouTube Sukarno Channel ได้นะครับ ก็ถ่ายมุมบ้านนะครับ สวนทั้งหมดนะครับ บางคนก็ถามว่าเอ๊ะที่บ้านสวนการจัดสวนที่บ้านเป็นยังไงนะครับ ก็จัดเองนะครับ ช่วยกันทำนะครับ นี่คือด้านหลังของบ้านศรียะลานะครับ ก็เป็นที่ตั้งที่บ้านผมเองนะครับ ก็ใช้เวลาใช้แรงในการสะสมออมทรัพย์นะครับ ก็มาได้บ้านหลังนี้ จริงๆแล้วก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในบ้านใหญ่หลังหนึ่งนะครับ มานะครับเข้าประตูแล้วก็จะเห็นภาพนะครับว่า ภายในบ้านผมก็มีการจัดสัดส่วนไว้ที่ ดัดแปลงนะครับจากโรงโรงรถเก่านะครับซึ่ง ท่านอาจารย์วันนอร์ได้สร้างขึ้นมาก็ดัดแปลงมาเป็น สำนักงานนะครับที่ทำงานของสสพรรคประชาชาติของผมเองนะครับ ภายในห้องก็มีห้องทำงานนะครับก็มีห้องประชุม นะครับมีห้องประชุม จุ ได้ประมาณสามสิบคนนะครับแล้วก็ด้านข้าง ก็เป็นที่จอดรถนะครับไว้จอดได้ สองสาม คัน อันนี้ก็ดัดแปลงจากโรงรถเดิมมาทำเป็นสำนักงานนะครับด้านนี้คือประตูสามนะครับของบ้านศรียะลานะครับด้านหลังก็ เดิมตรงนี้ก็จะเป็นมุม เป็นมุมน้ำตกนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยกเลิกไปแล้วไม่ได้ทำนะครับ เข้ามาได้ซ้ายได้หลายประตูนะครับที่บ้านตอนนี้ จะให้ดูมุมอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมบ้าน แบบสไตล์มาลายูนะครับ อันนี้ก็ คิดนะครับว่าคนเรา ในครั้งหนึ่งในชีวิตก็ควรจะมีบ้านให้กับครอบครัวก็ในที่สุดก็ทำได้นะครับ ต้องสุโกตต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ ผมมีวันนี้ได้ขอบคุณพี่น้องประชาชน นะครับที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับ แต่ทั้งหมดก็ พวกเราก็ทำงานในอุดมการณ์ของเรานั่นก็คือการทำงานการเมือง ช่วงโควิดก็ไม่มีอะไรมากก็มาปรับปรุงนะครับบริเวณที่จอดรถนะครับ เดิมผมก็ทำเป็นที่จอดรถแล้วก็มีกรงนะครับกรงเลี้ยงนกแต่ตอนหลังก็ดัดแปลงนะครับ ให้แม่ได้มาเลี้ยงไก่นะครับวันนี้จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเป็นคุณนายสสไม่ใช่คิดว่า อยู่สบายๆนะครับนี่มากกว่าขี้ไก่อยู่ ปรับปรุงนะครับขี้ไก่ของโตแม่ นะครับนี่โตแม่ก็จริงเดิมนะครับตรงนี้ก็เป็น กรงเลี้ยงนกแต่ว่าตอนนี้เป็นกรงเลี้ยงไก่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นไก่ ไก่ดำนะครับก็ เป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ไก่ดำเบตงแท้นะครับ ไก่ดำแท้ๆเนื้อก็ดำ ไข่ออกมาไข่แดงยังดำเลย <laughs> นะครับก็ เป็นที่ทำให้แม่ได้ใช้เวลาว่างนะครับ มา ทำอาชีพของเขาโดยใช้เวลาว่างของเขาตอนนี้คุณนายนะครับ เห็นไหมยังครับคุณนายนะคุณนายสสนะครับ ฮะ กำลังทำงานหนักมาก กำลัง กวาดขี้ไก่เพราะว่าเราจะปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้มันดูดีขึ้นไก่ชนนะครับไก่ชน ข้างในเป็นไก่ชนนะครับก็ได้จากผู้ใหญ่นาเซ โตปะแกให้มานะครับก็น่าจะอายุ ห้าหก สามสี่ปีละ
Cawak tani semua rakyat pakat sanjung tinggi. Tugas saya buat suka de ugamo, nak bui rakyat jauh barang benda bahaya. Bersatu tegak semaki rakyat semua. Tadah tangan berdoa kepada Maha Kuasa. Semoga pati warna kekal selama-lama, jauh segala bala yang sedang menimpa. Semoga panjang ke umur
นี่ผลงานมะนาวนะครับ มะนาวที่ปลูกโดยคุณแม่นะครับ ก็ได้ผลนะครับ ได้กินมีพริกด้วยนะครับ มีพริกด้วย เราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยากกินพริกก็มีพริกมาให้กิน มาเด็ดกินแบบสดๆนะครับ นี่ก็เป็นมุมของเดิมก็เป็นน้ำหมุนสำหรับ เป็นน้ำในใช้ในการปล่อยน้ำตกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำตกยกเลิกไปแล้ว ก็เป็นแหล่งน้ำธรรมดานะครับ ก็มีเอาใบเตยมาปลูก แล้วก็เลี้ยงปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ
เสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับ ให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เราต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น